เรื่องราวของละครของเรานี้แหมกระแสของเราต้องไม่หลุดเลยครับ
วันนี้เรื่องอะไรคะ เรื่อง
โด่งดังมาก็หลายๆเรื่องของภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดอันนี้ก็มีเหมือนกันที่โด่งดังมาแล้วที่เด็กๆชอบผู้ใหญ่ชอบนวนิยายเขียนดี J.K. Rowling ก็รวยไปแบบโอ้โหขายดิบขายดีแฮร์รี่พอตเตอร์
หนังสือขายดีขายดี อ๋อ
มีมาแล้วหลายภาค
ฮะ
โอ้โห
อุ้ยวันนี้จะจำลองสถานที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ใช่แล้ว
เหรอ
อันนี้ประมาณภาค 11 มาอยู่ที่นี่แล้ว
อุ้ย เดี๋ยวภาค 11นี่ยังไม่ถึงนะ
เขาประมาณสัก 4-5 ภาค
จะทำไปก่อนแล้วใช่ไหม
อันนี้เราล้ำหน้ามาเลย
โอ้
แฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้อาจจะแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อนึกว่าแหมคุณปัญญาสำเนียงดีแต่จริงๆแฮร์รี่
พอเถอะ คือหมายว่าแฮร์รี่เนี่ยพอเถอะแฮร์รี่เราเนี่ยพอเถอะพอกันที
พอเถอะ เหรอก็อย่าเล่นสิ
พอเหอะ อะไรยังจะเล่นเลยอะไรอย่างนั้นนะเอาเป็นอย่างไรแล้วก็เอาแฮ
อะไรอย่างนั้น อ่ะ
ร์รี่พอเถอะเชิญ
พอ เถอะ
นี่คือโรงเรียนสอนเวทมนต์ฮอกวอตส์ ดับอันนี้ จุดอันนี้ ต่ออันนี้ พอละเริ่มไหม้แล้ว เริ่มร้อนถึงข้างในแล้ว ใครก็แล้วแต่ที่ผ่านการเรียนโรงเรียนนี้ล่ะ จะต้องเก่งทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ เคยผ่านโรงเรียนนี้มาแล้ว ไม่ใช่มาเรียนโรงเรียนนี้เดินผ่านโรงเรียนนี้มาแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันที่เรามีความสุขมาก เพราะว่าโรงเรียนเรากำลังจะจัดงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เป็นงานเลี้ยงรุ่น เอาละ วันนี้เราจะได้เจอสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราหมายปองสิ่งที่เรารัก คือไมโอนี่ ไมโอนี่ ไมโอนี่เป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงที่เราปรารถนา แต่แฮร์รี่ ไอ้แฮร์รี่มันทำให้เราผิดหวัง มันแอบชอบกับไมโอนี่อยู่เราจะทำยังไงแต่ถ้าเราเจอไมโอนี่ก่อนแล้วก็เราจะจีบเราจะกอด เราจะเอามาทำแฟนซะเลยกอดไอ้แฮร์รี่
ฮากริด ฮา กริด ฮานี่เอง นี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย รู้หรือเปล่าท่านโรงเรียนน่ะเขาลื กันหมดเลยเขาลือบอกว่านายอะแอบชอบเรา
คุณรู้ได้ไงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอ่ะผมจะไม่ชอบคุณได้ยังไงอ่ะคุณเป็นนักเรียนอ่ะผมเป็นแค่พี่เลี้ยง
ก็นั่นน่ะสิ
มันผิดกฎนะ
ทำไมวันนี้ก็คิดไปคิดมาไปก็นี่ก็ขำเหมือนกันแหละดูสิบอกว่านายอ้วนเนี่ยมาชอบเราผู้สวยผู้น่ารักคนนี้อะ ทุกวันนี้ผู้ชายทั้งโรงเรียนก็ลุมจีบเรากลุ้มมากเลยล่ะอยากสาบให้ตัวเองขี้เหร่
ไม่ต้องสาบหรอกเป็นแล้ว เราจะให้เขารู้ว่าเราแอบชอบเขาเรารักเขาอะแต่เราเป็นพี่เลี้ยงนักเรียน เราจะไปชอบเขาได้ยังไงอะไม่อะเป็นไปไม่ได้อะ
มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
ผมรักเขาไม่ได้
ทำไมจะรักไม่ได้ความรักไม่มีพรมแดงกีดกั้น ความรัก คือสิ่งที่สวยงามคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราน่าจะบุกบ่าฝ่าฟันไปถึงความรักอันนั้นให้ได้ ต้นหญ้าน้อยๆต้นไม้น้อยๆก็ต้องการน้ำค้างสักหยดเพื่อลดลงดอกหญ้าดอกนี้
ไอ้ผมมันเป็นแค่น้ำคำ มันจะไปหยดใส่คุณน่ะมันคงจะไม่เหมาะสม ผมหลีกทางให้คุณแล้วกัน ผมไม่ใช่ผู้ชายในสเปคของคุณแต่ผมบอกตรงว่า คุณคือผู้หญิงคนแรก ที่ผมมีใจให้
ฉันไม่เคยเจอผู้ชายอ่อนขนาดนี้
ไมโอนี่ ผมทำไปได้ยังไงอะ
โอ้
ไม่อะ คุณไปจากชีวิตผมซะ
กริบ
ยังไงคุณก็คบกับผม ฮันนี่ ผมทำไปได้ยังไงอะ
สองครั้งแล้ว
ความรู้สึกผมมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ คุณไปไกลผมซะไปโอนี่
ไม่เหรอความรักเรียกร้องคุณจะต้านทานมันทำไมล่ะ
ผมไม่อาจต้านทานมันได้แต่ความรู้สึกของ ความรู้สึกของผม
พอแล้ว จริงๆไงตอนซ้อมมันมีแค่รอบเดียวเอง อันนี้ไม่บอกก็มีอะไรต่อไปมันก็เล่นวนอยู่อย่างนี้แหละ
เผลอตัว ถึงแม้เธอจะมีแฮร์รี่อยู่แล้ว ผมก็รู้ความรู้สึกของคุณผมจะ ไล่เวทมนต์ให้คุณมารักผม ให้คุณลืมแฮร์รี่ซะ
โอ้ คุณทำอะไรอ่ะ วิชาเธอทั้งนั้นร้ายแรงเหลือเกินฉันบังคับตัวเองไม่ได้
คุณจะกลับข้างคุณจะบิดข้างมาข้างนี้ มาปึ๊บ เห็นไหมวิชาผมยังเหมือนเดิมเลยวิชากามของผมเนี่ย ไม่ใช่วิชาการ
ไม่อยากเรียนเลยอย่างเงี้ย
นี่เมลนี่
ฮะ
ยังไงวันนี้คุณต้องเคลียร์กับไอ้แฮร์รี่ให้ได้นะ
แฮร์รี่ ด้วย
ยังไงคุณต้องเคลียร์เขา เฮ้ยมันง่วงหรือเปล่าวะเนี่ย
เอ็งก็รู้ว่าฝนตก เอ็งก็ยังเล่นนานมันก็ง่วงอะสิวะ ข้ารอเจ้า เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่รู้มึงจะกอดอะไรกันนักกันหนา ข้าเคาะฉากก็แล้วก็ไม่ได้ฟังเสียง ว่าข้าอยากจะออกจนเต็มแก่อยู่แล้ว
เฮ้ยมันมีใครดูแลหัวเหรอ
เฮ้ยไม่รู้ว่ามึงไปอยากเล่นอะไรมานักหนาเล่นกันเสียนานจนกูง่วงแล้วง่วงอีก
ไม่หวีผมออกมาบ้างเนี่ย
โอ้
อ้าว
อยากกลับบ้าน
เฮ้ยทำไมในหนังกับตัวจริงมันผิดกันเยอะเลย
มัน
ทำไมมาแอบคบกันอยู่ตรงนี้กฎของโรงเรียนเขาก็มีอยู่แล้ว ห้ามมี love in school งง งง งงไม่เคยส่งลูกไปเรียนต่างประเทศงง
มันไปเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้
แฮร์รี่แฮร์รี่
No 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 ทำไมวันนี้ no
รอให้ฟ้องก่อนเดี๋ยวค่อยโน่
ฮะ
แฮร์รี่
เอียง
เฮ้ย โรงเรียนนี้ไม่มีหยัง
เป็นอย่างดังอ้ายคิดหรอกมันเป็นอย่างดังอ้ายคิดมันเป็นอย่างดังที่อ้ายคิดเว้ย ข่อยก็ฮอกกิบบริมีหยังกัน
เอาเล่น
บอกหลายเทื่อแล้วว่าอย่ามาอยู่แถว
เฮ้ย แค่นี้ที่ไหนมีหลายเทื่อ
ข้าจะพูดกับเองสั้นๆเพราะ
โอ้นี่ของวิเศษมีเท่านี้
ถูกต้อง เพราะว่าถ้ามันยืดมันยาวกันแล้วก็ไอตัวหลังเนี่ยง่วงอีกแล้ว มือเจ้ายังอ่อนหักนัก ก็จะทำให้เจ้า เป็นไฟบรรลัยกันณบัดนี้ Help me Help me Help me Hey Help me Help me Help me Come on เด็ดจัดเต้นจัด โอ้ยทำไมมันดังแรงอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ย
ไปดูไอ้ตัวหลังนี่เป็นอะไรเปล่า
โอ้ยแล้วรอบต่อไปต้องเป็นครูไปยืนตรงนั้นด้วย เอาล่ะ ทีนี้ก็ต้องเป็นข้า
ใช่
จะต้องเดินไปแถวโน้น ซึ่ง เองก็ต้องทำเหมือนข้าทำเมื่อกี้นี้ เอาละข้าว่าเท่านี้ก็คงพอแล้ว
ไอ้แฮร์รี่
เมื่อกี้มันดังน่าตกใจมาก
เมื่อกี้ยังไม่ตกใจเท่าดอกนี้หรอกดอกเนี้ยจะต้องกระเจิงไอ้แฮร์รี่
ข้าจะเสกให้เจ้า หมุนตัวตรงพื้น
เฮ้ย
สนุกดี
เอารอบสองรอบพอแล้ว
เล่นเยอะๆมันจะได้เหนื่อย
ข้าจะเสกให้เองพยักหน้าทั้งคืน
นึกว่าข้าปัญญาอ่อนเลยไง มีอะไรดีแล้วก็เอามาสู้กับข้าเลยดีกว่า
ไปนี่ถอยมานี่
ฮากิด ฉันจะเสกไม้กวาดมาช่วย
เฮ้ยจริงเหรอ ไหนไม่กวาดอ่ะ
เอ็งคิดว่าเอ็งจะเสกเอาไม้กวาดหนีข้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ข้าคงไม่มีละมั้ง เอาละเอ็งคงหนีข้าไม่พ้น
ฮากิดหนีเร็ว
เก่งจริงก็ตามเข้ามาแฮร์รี่ เอาละแฮร์รี่
อ่ะพี่คอมป่ะ อ้าวไป
เอาละ เดี๋ยว
ว้าว
เฮ้ย
ไม่ละ
โอ้โหมันมีสี เดี๋ยวมันเป็นสีแดงด้วย
มันก็แดงข้างหลังก็แดง
เดี๋ยว ไอ้โน่ง เอาละ
เฮ้ย
เอาขึ้นไป
หนีไม่พ้นแน่
เอ็งต้องยอมแพ้ข้าซะเอาขึ้นไป
ไอ้แฮร์รี่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์มาช่วยหาเกตด้วย
เอาขึ้นไป
ช่วยเขาด้วย
อาจารย์
ข้าจะจัดการเอง
ทำอะไรกันอ่ะ ฮะ
นี่มันอาจารย์หรือพระทิเบตวะเนี่ย
อาจารย์ช่วยแฮกริดด้วย
โดน อะไรนะ
ช่วยแฮกริดด้วย แฮร์รี่ตีแฮกริด
ฮัลโหล ฮัลโหล No no ตุบตุบ no
ฮากฤษเนี่ย มันแหกกฎอาจารย์มันมาลักกับพาลวนี่
เฮอร์ไบโอนี่
อาจารย์บอกแล้วไงว่าเรียนที่เดียวกัน ห้ามรักกัน เฮ้ย
อาจารย์ตีหัวข้าทำไม ใครยังง่วงๆอยู่
ง่วงหรือโง่โง่
อาจารย์
อยู่โรงเรียนเดียวกันห้ามรักกัน
เขาจะไปรักกับใครอ่ะก็มีแฮร์รี่นี่แหละมาคบกับไบโอนี่เป็นแฟนกันในโรงเรียนอ่ะ
มันใส่ร้ายผมอาจารย์
สามคนต้องรักกันเหมือนเพื่อน ห้ามเป็นได้มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรัก อาจารย์ได้เท่านี้แหละ เลิกทะเลาะกันจ้ะ
ไม่ทะเลาะได้ไงเขามาทะเลาะกับผมก่อนอ่ะ
แล้วเรา
มันทำให้โรงเรียนเราเสื่อมเสียอาจารย์อย่างนี้
เขาหาว่าผมเป็นแฟนกับไบโอนี่
มันต้องจัดการมันด้วย
เฮ้ย
ฮ
นี่
กริด
เอะอะเจ้าก็ใช้วิชาอาคมไปเสกให้เขาไปหินได้ยังไงแฮร์รี่
เขาผิดกฎของโรงเรียนอาจารย์
แฮร์รี่
ไม่มีความรู้สึกเลยแข็งเป็นหินไปหมด อย่าทะเลาะอะไรกันเลยรีบคลายมนต์สะกดก่อนที่เขาจะตายซะแข็งไปหมดเลยไม่รู้สึก
ข้าจะทำให้มันหนักกว่าเก่าให้มันล้มลงแล้วแข็งตาย
เฮ้ย แฮร์รี่แฮร์รี่
ฮากริด
อะไรเฮกริปเฮกริป
ฮากริปฮากริปแข็งไปหมดแล้ว นะ ทำไมต้องทำเอาถึงขั้นนี้ฮะแฮร์รี่
มันจะต้องให้มันสำนึกบ้างอาจารย์
ถอนเวทมนต์อย่างนี้นะฮากริดเป็นไงบ้าง
ไบโอนี่ ไบโอนี่ ผม ถ้าผมตายไปตรงเนี้ย คุณจะเสียน้ำตาให้กับผู้ชายอย่างผมไหมครับ
ฮากริดจะเป็นผู้ชายที่ดีเหลือเกิน
ผมรักคุณ
เอาเฉพาะในเรื่อง
อะไรอ่ะ
เล่นเฉพาะในเรื่อง
ผมชอบพี่พี่ส้ม
เอา
เอา
ผมชอบพี่ ผมไม่รู้เป็นไรนะหมอทักหมอบอกว่าต้องชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่า
อ้าว
แล้ว
ใช่
แล้วแฟนที่บ้านก็อายุมากกว่า
เฮ้ย เขาลวนลามเราก็ปัดป้องมังสีส้มเอ้ย
มันเป็นประสบการณ์ชีวิต
โอ้
พอแล้วไปเข้าไป
สามารถให้อันนี้ของจริงพี่
ไม่หนงก็ไปเคลียร์
อันนี้ของจริง
หนงก็ไปเคลียร์กับป้านกเขาดีๆด้วย
โอ้ยป้าเขาปล่อยเหอะปั๊มปั๊มเป๋ออยู่บ้านแล้ว
หนงพูดเองนะ
ไม่เป็นไรผมเคลียร์ได้ ผมพูดของจริงผมไม่โกหกใครผมเล่นของจริง
ไปตายซะตายไปซะ
ไม่ ตลกคือตลกแต่ของจริงคือมันอยู่ใน
ไม่แอบไม่ซ่อน
ไม่ซ่อนผมเปิดเผยนี่ไงผมเปิดเผย ผมไม่มีไปลักเล็กขโมยน้อยไม่มีแอบไปกุ๊กกิ๊กไม่มี ผมนี่เปิดเผย ไม่เหมือนมึงสองตัว เงียบไม่ค่อยมีใครรู้ นี่เปิดเผย
เอาละ เรารีบเข้าเรื่องของเราดีกว่า ก่อนที่มันจะบานปลายไปกว่านี้
ไหนๆหากติดเขาก็ตายไปแล้วเอาละเธอสองคนตั้งใจเรียนกัน
อาจารย์ จะตั้งใจเรียนได้ยังไงแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบลวนลามฉันตลอดเวลาอาจารย์จัดการแฮร์รี่นะอาจารย์
จัดการมันเลยอาจารย์มันผิดกฎของโรงเรียนให้มานี่ด้วย
เธอเนี่ย เอาแต่ฟังนะแฮร์รี่เธอก็เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องจริง
นี่อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วทำไม่ถูกต้องอาจารย์เป็นอาจารย์คนทำไม
แกจะเป็นศิษย์ล้างครูใช่ไหมแฮร์รี่
ถูกต้อง
เฮ้ยเรามาเจอกันเลยเฮ้ย
ไอ้บ้าลิเกแล้ว ผมทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ในเมื่อทำเจ้าไม่ได้แล้วก็ ฉันจะพาแกไปสารภาพบาป ที่หอคุณธรรม
ผมจะไปทำไมผมไม่ได้ทำบาปอะไรนี่
แกทำบาปมาแล้วแกโกหกฉันแกเป็นศิษย์ล้างครูฉัน
ผมไม่ไปอาจารย์
ไปแกลงไป ไป ลงไป นี่คือหอคุณธรรมสารภาพบาปต่อหน้ากระจกวิเศษ คนที่มีบาปมีความผิดเดินไปก็จะเห็นตัวเองอย่างฉันน่ะเป็นคนมีบุญเดินไปแล้วก็จะไม่มีเงาไม่เชื่อแกดู เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าคนมีบุญเอาละแก มาสารภาพบาปกับกระจกได้ นี่คือตัวแก
นึกว่าอาจารย์จะพูดเล่นซะอีก
นี่คือตัวแกสมัยอดีตเห็นไหม
ไม่น่าเชื่ออาจารย์
ฉันบอกแกแล้วไงฮะไม่ใช่เฮ้ย สารภาพบาปได้เลยว่าแกทำชั่วอะไรไว้
เอาละ พวกแกมีบาป ทีนี้แหละแกจะได้รู้ว่าบาปกรรมมันเป็นยังไงแกทำอะไรไว้
อ้าวตกลงใครพูดใครไม่เคย
มันพูดเหรอ
นี่คือ น้ำทิพย์ กินซะ
ชำระล้างบาปแก
จะได้หาย กินให้หมดกินทุกคน กินซะ
เฮ้ยล้างบาปเราต้องทุรนทุรายอย่างนี้เหรอ
พักเดียวก็หายกินซะ
อาจารย์ยะ
กินซะ
อะไร เป็นอะไร
อะไร
อะไรชัก
ไอ้พวกบาป จำอะไรไม่เคยได้กันเลย
จำอะไร
ตายซะให้หมด
จำอะไรอ่ะมันก็จำได้หมดนั่นแหละ
จำได้หมดบ้าอะไรอ่ะรู้ว่าวันนี้วันอะไรวันเกิดโหน่ง
อะไร
ทำไมจำไม่ได้กันเลย วันนี้วันเกิดโหน่งอะเนี่ย
คนเรามีสมองต้องจำแต่วันดีๆโหน่งไอ้วันที่ไม่ดีก็ไม่น่าจำ
เอางี้แล้วกันหาของขวัญที่ถูกใจมาให้โหน่งสักคนละชิ้นนี้
ปะโถ
มีไหมผมอยากจะดูน้ำใจพวกพี่
นี่กะจะให้ตอนเสร็จแล้วกะจะให้เลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกสิโอ้กะจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
พี่รู้นะของจริงที่มี
อะไร
โหน่งคลั่งไคล้ ดาราใคร
พีททองเจือ
โอ้โหอย่าบอกนะครับคุณผู้ชมว่าพีททองเจือจะมาร่วมรายการแม่คุณหม่ำนี่ใจป้ำจริงๆครับทุ่มเพื่อลูกน้องครับ
กล้าไปขอร้อง
เซอร์ไพรส์วันเกิดทั้งทีอย่างนี้ต้องให้พีทมาร่วมรายการมาดูกันว่าเมื่อขวัญใจคุณโหน่งมาเยือนคุณโหน่งจะมีอาการอย่างไร
อวยพร
โอ้ยเขาไม่มางานเขายุ่ง
วันนี้มาพร้อมแล้วนะมาพีท
ขอเชิญคุณพีททองเจือ
แล้วคุณพีททองเจือก็ให้เกียรติมาร่วมรายการจริงๆครับโอ้โหใช่แน่นอนดูการโพสต์ซะก่อนครับ คุณโหน่งนะยิ้มไม่หุบแล้วครับ โอ้ยถ้าทางงานจะหนักครับพีททองเจือหน้าเปลี่ยนไปมากทีเดียวมีการเสริมดั้งมาด้วยนะครับ
เดี๋ยว รูปนะใช่แต่นี่ใครครับ
ครับ คุณพีทครับ
อันนี้น้องชายพีททองเจือครับ
ใครครับ
ชื่อพุทธทองจาง
ลุงครับรถปิกอัพรอแล้วเดี๋ยวไปตัดอ้อยต่อเลยนะครับ
นี่พี่จะมาดูพีท
ดู
นี่พี่พีทเหรอฮะ
เป็นปู่ของพีทอีกทีครับ
รู้สึกพีทหนักไปทางหน้าคุณมากเลยนะเนี่ย
ครับอยู่ศรีเกต
อ๋อแล้วนี่ของคุณโหน่งนี่
ใช่ฮะ
ของแท้เลยสิ
นี่ของแท้นี่ของจริงให้เลยเนี่ย
ปลื้มมาก
ครับผม
ปลื้มคุณพีททองเจือมาก โอ้โหนี่ไม่เคยเห็นแบบยิ้มหน้าตาชื่นมื่นอะไรขนาดนี้เลยเนี่ยยิ้มจนออกนอกหน้าจนโอ้โห
แต่ผมก็ชอบพีทเหมือนกันแต่ว่าคนของผมไม่มีสองคำไงมีแบรดด้วยกับพีทผมชอบแบรดพีทครับ
อ้าวรักชอบแตกต่างกันไปไงโอ้แล้วมอบให้โดนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ยังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะแยะมากมาย